ผมก็อยู่มาหลายปีผมก็เตะบอลมาสักสองสามครั้งต่ออาทิตย์ก็โอเคแล้วนะผมก็ยังเราก็แข็งแรงดีนะฮะเรา
แข็งแรงแต่ว่าเรารู้สึกว่าหุ่นเรา firm หรือเปล่า การฝึกเนี่ยก็คือจะมีการฝึกหลาย ๆ แบบก็คือฝึกในด้านของ agility นั่นเองนะคือความว่องไวนั่นเองแล้วก็พวก power อยากลองดูเลยไหมครับ
งั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงครับเซฟจะ transform นี่ครับมาเป็น นี่ครับ
อยากได้เลยไหมครับ
อยากได้ครับ
ไปเปลี่ยนชุดเลยครับผม
ไปเลยครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยครับเพื่อนครับ เดี๋ยว warm up เป็นไงกันก่อนครับ
ครับผม warm up เนี่ยตรงนี้นะครับในส่วนของการเล่นแบบนี้เนี่ยจะเป็น functional training นั่นเองนะเราไม่มี warm up นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเบาๆก่อนแล้วเพิ่มไปหนักขึ้นนั่นเองนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปตัวต่อไปเลยนั่นเองนะฮะตรงนี้ครับเขาเรียกว่า core back นั่นเองนะฮะจับแบบนี้นะฮะจับกระตุกขึ้นย่อดึง
Yes, no, maybe is all I need to hear from you.
ไหวอยู่ไหมฮะ
ไหวอยู่ครับ
ยังไหวอยู่เดี๋ยวเรามาตัวต่อไปเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นฝึก sprint นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับก็เปิดก็คือตัวนี้เราจะฝึกในการ sprint อยู่กับที่เวลาออกตัวนั่นเองนะครับเราจะฝึกกับ slingshot นั่นเองนะฮะ
Your hand.
ต่อไปนะครับเราจะใช้ในส่วนของ slingshot เหมือนกันนะฮะเราจะฝึกกระโดดไปหน้านะฮะกระโดดหน้า แล้วถอยไปด้านข้างนะฮะ แล้วถอย ตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยฝึกในส่วนของการทรงตัวนั่นเองนะครับ balance นั่นเอง
ครับ balance ใช่รู้สึกเลย
ใช่ครับอ่ะต่อไปฮะตรงนี้นะฮะ อ่ะ Bulgarian back squat นะฮะอ่ะจับนี้นะฮะแล้วเหวี่ยงไปด้านหลัง ขึ้นมาแบบนี้ ย่อลง
เราเรียนรู้มากับการ warm up ตลอดคือตั้งแต่โตมาเนี่ยแต่ทำไมนี้ไม่ต้อง warm up ครับ
ในส่วนของเอ่อ functional training เนี่ยเราจะแตกต่างไปกับการออกกำลังกายที่เราเคยออกกำลังกายมาก่อนหน้าเองครับก็คือตรงนี้เนี่ยการออกกำลังกายเราจะค่อยๆเพิ่มเป็นทีละ step นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปตัวต่อไปเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทำเป็นเอ่อในส่วนของ
ก้มลงมา
body weight เราจะให้ฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องเองนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับเป็นยังไงนั่นเองนะฮะ ลองดูไหมฮะอ่ะโอเค
ครับแล้วก็หมุน
ใช่ครับ อ่ะต่อนะครับท่านี้เลยนะฮะ เซตเท้านะครับบิดตัวมือแตะขานะครับ ไหวมาต่อเลยครับผม Bulgarian back นะฮะสไลด์นะครับกับแตะพื้นนะฮะขึ้นมานะครับแอนหลังนิดนึงนะฮะ เป็นไงไหมครับ
เหนื่อยฮะ
ตัวต่อไปนะเราจะฝึกในส่วนของ ที อาร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะ
เดี๋ยวไปดูฮะฝีมือการห้อยสไปเดอร์แมนของแซคครับ